ถ้าเกิดคุณเติมแน่นมาก เช่นเติม สี่สิบห้า แล้วขับเร็วมาก ยางก็อาจจะระเบิดได้
วัดล้อหลังอาจจะไม่เห็นผล วัดล้อที่ใช้เยอะเลยคือล้อหน้า
นี่ หก มิลนี่ผมขับไป สามหมื่น โลเนี่ย แต่ว่านี่เผลอๆขับได้เกือบแสนอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
รถคุณร้อนๆนะ
รถแอร์เสีย ขอโทษทุกคนด้วย แอร์มันเสียพอดี แต่ว่ามีนัดเปลี่ยนยางก็เลยเอาเข้าศูนย์ไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเข้าศูนย์แล้ว
เหรอแล้ววันนี้เราไปไหนกัน
เออ วันนี้เราจะทำสองอย่าง คือหนึ่งก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ มาเปลี่ยนยาง สองคือเอากล้องมาล้างเซ็นเซอร์หน่อย เพราะว่าเอาไปใช้งานหนักหน่วงมากนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าต้องถึงเวลาที่ต้องล้างเซ็นเซอร์แล้ว เออ ประมาณนี้
ล้างที่ไหน
วันนี้ ล้างที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ตรงข้ามกับที่เปลี่ยนยางเลย คือสบายมาก มาเปลี่ยนที่เนี่ย แล้วอยากจะนั่งรอนะ ก็มานั่งเซ็นลาด กินคงกินข้าว กินขนมนมเนยได้เลย
คุณจะไปเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนยางหรืออะไร
เปลี่ยนยางเป็นรุ่นเดิม ก็คือใช้ Michelin Pilot Sport ห้า เปลี่ยนเป็น Michelin Pilot Sport ห้า งงไหม
งงแล้วคุณเปลี่ยนรุ่นเดิมไหมอ่ะ
ก็มันดีอ่ะ มันดีก็ก็ใช้รุ่นเดิม เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เปลี่ยนอ่ะ ตอนนั้นอ่ะเพิ่งออกใหม่พอดี ตอนนี้ Pilot Sport ห้า ก็ยังถือว่าเป็นยางรุ่นใหม่ ล่าสุดของทาง Michelin เลย แล้วก็ประสิทธิภาพดี
อ่า
เพราะว่าไป test มาแล้วชอบมาก
อ่าอ่า
ไป test ที่สนามพีระ
เทส ที่ไหน
เออ คือเขาจะ
อ๋อ
test แบบว่าเอายางใหม่ ยางเก่า มาลอง test ว่าแบบ เฮ้ย ใช้ไปนานๆอ่ะ แล้วมันยังใช้ได้ดีอยู่ไหม เพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยเขาก็จะมีเล่าถึงแบบปรัชญาของ Michelin ว่าแบบ เฮ้ยเขามีคำที่เรียกว่า พี เอ็ม ที แอล หรือว่า PerformanceMadeToLast หมายถึงว่าคุณใช้จนมันจะพังอ่ะ จนมันจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้วว่า performance ก็ยังดีอยู่ เพราะว่าเขาอะ
อืม
test คือเขาให้ดอกยางเหลือแบบ น้อยมากอ่ะสองมิลแบบเล็กมากอ่ะ แล้วก็ให้เราอ่ะลองเบรกในสนามที่เปียกแบบจำลองว่าฝนตก แล้วยางคุณเก่ามากใช้มันนานและดอกสึกหมดแล้ว
อืม
แต่เบรกดีว่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจ แล้วพอไปใช้จริงอ่ะผมใช้มาเป็นปีแล้วนะรุ่นเนี้ย ก็ผ่านหน้าฝนมา
อ่า
ตอนเบรกตอนอะไรอ่ะเรามั่นใจขึ้น แล้วระยะเบรกอ่ะมันสั้น เออ ก็เลยชอบ
อ่า ก่อนหน้าคุณไปพีระได้ใช้อยู่ปะ
ก่อนหน้าไปพีระได้ใช้อยู่ เพราะว่าก่อนหน้าไปพีระก็มีไปงานของ Michelin หลายงาน ผมมีไปงาน เอ็ม พี อี Michelin Passion Experience สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีที่แล้วนะ ที่ดูไบที่อาบูดาบี ก็ได้ test ยางหลายแบบ มีทั้ง Michelin อี วี มีทั้งนู่นนี่นั่น Pilot Sport ห้า ก็ได้ test สี่ เอส ก็ได้ test ก็รู้สึกว่าเขา ก็ทำมาได้ดี ได้ลองยางแบบบนสนามระดับโลกจริงๆ ก็ชอบ performance มันมากนะฮะ จริงๆ พูดเรื่องงานก็ได้นะ มันมีอีกงานหนึ่งที่ผมพูดได้
งานไหน
มันเป็นงานที่ผมอะไป test รถของ Porsche แล้วก็ Michelin อ่ะเขาเรียกว่าอะไรสปอนเซอร์ยางให้งานนั้น แล้วผมอ่ะก็ถามคนที่ของ Michelin ว่า เฮ้ยพี่ แล้วเอารถมาแข่งมาเบรกกันขนาดเนี้ยมันเปลี่ยนยางกันไม่โอ้โหไม่เพียบเลยเหรอมหาศาลเลยเหรอเขาก็บอกว่าเปลี่ยนเยอะจริง
อ่า
แต่ว่า Michelin อ่ะก็รู้ข้อนี้ก็เลยพยายามทำให้ยางอ่ะสามารถรีไซเคิลได้โดยเฉพาะยางที่เป็นเกรดมอเตอร์สปอร์ตหรือว่าเกรดรถแข่งรีไซเคิลได้แบบ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะสำหรับมอเตอร์สปอร์ตนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นยางรถทั่วไปสำหรับ คนทั่วไปที่ซื้ออ่ะอย่าง Pilot Sport ห้าอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Michelin อ่ะเขาก็มีเป้าหมายเว้ยว่าปี
อ่า
สองพันห้าสิบอ่ะเขาจะทำให้มันสามารถรีไซเคิลได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออก็เป็นนโยบายที่ดีที่แบบสอดคล้องกับ
อืม
ที่หลายๆบริษัทพยายามจะผลักดันให้เรารักโลกและ sustain มากขึ้นนะซึ่งมันก็ดีในระยะยาวกับทั้งพวกเรากับทั้งโลกนั่นเองครับเจ๋งปะ
เจ๋งจัด
ฟังแล้วอยากซื้อเลยปะ
ใช่ร้อนจัดด้วยนะ
เพราะแอร์มันเสีย เนอะ
เดี๋ยวจริงๆตอนวันนี้ต้องทำสามอย่างนะต้องเปลี่ยนแอร์ด้วยอีกอย่าง
เปลี่ยนแอร์นัดพรุ่งนี้เออวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเรา
ครบ
ไปเปลี่ยนยางกันดีกว่าใกล้ถึงศูนย์ละ
นี่นี่พี่วันนี้ เฮ้ย
นี่ ถึงแล้วยกเยกนิดนึงนะถึงแล้วถึงแล้ว อ่าเดี๋ยวเขาก็จะมารับเราไปเปลี่ยนยางเพราะว่าผมเคยเจอเหตุการณ์นี้เมื่อปีที่แล้วนั่นเองครับ สวัสดีครับ มาเปลี่ยนยางครับ เสร็จแล้วยังถ่ายไม่ทันเลยดิ เป็นไง เขามารับรถเดี๋ยวเขา
เสร็จแล้วเหรอ่ะอันอันนี้เปลี่ยนแล้วเหรอ่ะ
ยังไม่เปลี่ยนหมายถึงว่าคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาผ้าคลุมเบาะเรา แล้วก็เอารถขึ้น ไปเปลี่ยนยางนะครับ ประมาณนั้นไปดูวิธีการเปลี่ยนกัน
เฮ้ยดอกดอกยางคุณยังไม่ค่อยลดเลยนะ
ไม่ค่อยลดแต่ก็คือจริงๆอ่ะเราดูจากข้างนอกอ่ะมันจะดูไม่เยอะมากแต่ว่าข้างในอ่ะจะกินไปเยอะกว่าอย่างเงี้ยข้างในอ่ะกินไปจนจะถึงดอกแรกอยู่แล้ว Michelin อ่ะเขามีวิธีดูง่ายๆปกติเราต้องแตะที่สะพานยางคือตรงนี้ใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้เราสามารถดูที่ตรงนี้ได้คือเขาจะเจาะไว้ให้ลึกมากพอถ้าเกิดสองอันมันเริ่มหายไปแล้วแสดงว่ายางคุณอ่ะสึกมากแล้ว ประสิทธิภาพในการเบรกมันก็จะน้อยลงก็ไม่ต้องเอามือมาล้วงสะพานยางเหมือนแต่ก่อนนี่คือแค่ดูเอาก็ได้ประมาณนี้จริงๆยังใช้ได้อีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เราก็แบบรู้สึกว่ามันเริ่มหายไปแล้วก็เปลี่ยนเลยแล้วกันนะฮะ
มาระหว่างรอไปชวนพี่คุยหน่อยดีกว่าไปให้ความรู้คุณผู้ชมลองหัวลองหัว
เออได้ปะปะ ปะ เผื่อจะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมนะฮะ
เออ ขอพี่คุยหน่อย
สวัสดีครับ
ขอคุยหน่อยพี่ติดไว้เลยเลยติดไว้เลยเลย
ขอขอคุยหน่อยครับ ติด wireless เอ้ยโอ้โหมีทีมงานอย่างนี้เลยเหรอแล้วผมมี wireless ด้วยไหม
มีดิ
เฮ้ยมีเหรอเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
นี่พร้อมแล้ว พร้อมจัด
เฮ้ย
พร้อมแบบไม่ได้เตรียมมาก่อน
เหรอ เตรียมมาเรียบร้อย รอรอพี่เขาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาชวนคุยเรื่องว่ายาง Michelin น่ะมีกี่ประเภทมีอะไรบ้างพี่มาตรงนี้เลยไหม อ่ะ Michelin ยางที่ผมรู้เนี่ยจะมีอยู่สองอันคือ Pilot Pilot Sport กับ
ใช่ครับ
Primacy
ใช่ครับผม
สองตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นฮิตเลย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ผมรู้ว่า Michelin น่ะก็มีรุ่นอื่นๆอีกพี่ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมว่าแต่ละรุ่นมันชื่ออะไรแล้วว่ามันต่างกันยังไงบ้าง
ถ้าจะมีเพิ่มเติมจาก Primacy แล้วก็อ่า Pilot Sport ก็จะมี เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus ครับ
เอ็กซ์ เอ็มทู
อ่าตัวนี้จะเน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็
ครับ
Agilis
อ่ะ Agilis อ่ะ
Agilis นี่คือรถบรรทุก
มียางให้ดูไหมพี่
มีครับ เดี๋ยวเชิญหน้าร้าน
เฮ้ย พาไปดูหน่อยไปไปไปอ่ามาถึงตรงโซนยางจะได้เห็นภาพชัดเมื่อกี้เราพูดถึง เอ็กซ์ เอ็ม ทู คืออันไหนฮะอันนี้อันนี้คือ เอ็กซ์ เอ็ม ทู คือ Energy
แต่เหมาะกับพวกรถประหยัดน้ำมันที่ลูกค้าที่ต้องการประหยัดน้ำมันหรือว่า
พวก Eco Car เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อรถคันเล็กๆพวกแบบ
ใช่ครับ
Brio พวก Yaris พวกอะไรอย่างงี้
ใช่ครับอ่าประหยัดน้ำมันขึ้นประสิทธิภาพยังอยู่เท่าเดิม
อ่า อ๋อเออก็ดีนะ
อ๋อใช่ครับผม
ก็ดีนะ
แล้วก็อีกตัวนะครับก็จะมี
Agilis
อาจีสามรับน้ำหนักได้เยอะใช่ครับผม
สำหรับรถบรรทุก ครับผมรถกระบะได้ไหม
ได้ครับ
ก็ได้เหมือนกันก็เหมาะเหมือนกันไหนมีอะไรอีกครับ
ได้เหมือนกัน ถ้าจะมีตัวก็เป็นไอ แอล ที เอ็กซ์ Trail ครับ
อ่า
อันนี้เป็น All Terrain ก็คือใส่พวกยางลุยๆเลย
ครับ พวกออฟโรดเหรอ
ใช่ครับผม
พวกแบบ Ford Ranger อย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
เอาไปลุยดินลุนทราย
ลุยได้หมดเลยครับตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีตัวเป็น Primacy เอส ยู วี
ครับผม
เป็นตัวนุ่มเงียบ แต่ออกแบบมาเพื่อ เอส ยู วี
Primacy ก็มีหลายรุ่น
ใช่ครับ
จริงๆก็มี e Primacy ด้วยไหมที่รองรับรถ
มีครับมี
อีวี อีก
ใช่ครับแต่อ่าแต่นี้ยังไม่ได้เอามาโชว์
ถูกไหม ยังไม่ได้มาโชว์อ่าจริงๆก็ยังมีอีกเยอะ
ใช่ครับผม มีครับแล้วก็จะมีอ่า
มีอีกเยอะ
Pilot Sport อี วี อีกตัวหนึ่ง
เออ
อันนี้จะเหมาะกับรถ อี วี เลย
ครับผม
พวกเทสลา
เออรับน้ำหนักเยอะขึ้นมีโฟมทับเสียง
มีใส่ได้ น้ำหนักเยอะขึ้น ใช่ครับดัชนีการรับความเร็ว
อ่า ได้ดีขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าเนาะมันแรงใช่ครับถ้าใส่ยางธรรมดามันอาจจะไม่เพียงพออาจจะยึดเกาะไม่แน่น
แรงม้าเยอะอ่า ครับ อี วี จริงๆเหมือน Michelin ได้ทุกรุ่นไหม
ได้ทุกรุ่นครับ
ได้ทุกรุ่นใช่ไหมแต่ว่าเราต้องดูพวกค่าอะไรบ้างไหม
ใช่ครับ ก็จะมีเนี่ยครับดัชนีการรับน้ำหนักแล้วก็ดัชนีการรับความเร็ว
อ่า
ถ้าจะมีก็จะดูที่ถ้ามี
สมมุติในยางนี้มันมีเขียนไหม
ถ้าจะมีแต่ติ๊กเกอร์ ถ้ามีแต่ติ๊กเกอร์อย่างนี้ก็ดูได้ตอนนี้ครับ เก้าสิบห้า เอช
เก้าสิบห้า เอชหมายถึงอะไรครับเลขนี้กับตัวอักษรนี้
ใช่ครับเก้า เก้าสิบห้า คือดัชนีการรับน้ำหนักครับ
ครับผมเก้าสิบห้าคือรับได้ได้เท่าไหร่
อันนี้ มันจะมีตาราง
ต้องดูตาราง
ใช่ครับ มันจะมีตารางเปรียบเทียบกับค่า แต่ว่าแต่ถ้าเป็น Michelin มันจะมีบอกข้างยางครับ เดี๋ยวผมมาลงนะ
เฮ้ยโอเคก็มาดูกันหน่อย
นี่ครับ
นี่
max load ต่อเส้น
ต่อเส้น
ใช่ครับสี่
ก็ต้องคูณสี่
ใช่ครับผม
ก็คืออันนี้รับได้สองตัน
ก็ ใช่ครับ แต่ว่ารถเราไม่ถึงก็ไม่เป็นไรใช่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็เติมลมได้สูงสุด ห้าสิบเอ็ดปอนด์
ห้าสิบเอ็ด เออ
แล้วก็ดัชนีการรับความเร็วก็เนี่ยครับเป็นตัว H
ตัว H
อันนี้ก็จะมี
ก็ไปดูเอา
ต้องไปดูเอาแต่ว่าโดยประมาณก็ประมาณสองร้อยกว่า
อ่า ครับแต่คุณก็ไปดูมันจะมีตารางบอกว่าความเร็วเท่าไหร่จะต้องเผื่อลมเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าพอโดนความร้อนมากเนี่ยอากาศมันจะขยายตัวถ้าเกิดคุณเติมแน่นมากเช่นเติมสี่สิบห้าแล้วขับเร็วมากยางก็อาจจะระเบิดได้ก็ไปดูดัชนีให้เรียบร้อยว่าความเร็วกับน้ำหนักมันเหมาะกับรถคุณไหมก็เนี่ยดูจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าไปดูในตารางก็เอาเลขนี้ไป search ในเว็บไซต์ของ Michelin นะ
ได้ครับ
ก็จะรู้ว่าเฮ้ยรถคุณสามารถใช้ยางตัวไหนได้บ้างใช้ความเร็วได้เท่าไหร่บ้าง
ได้ครับ แล้วก็เรื่องหนึ่งที่สำคัญคือขนาดไซส์ยาง เพราะว่าบางทีลูกค้ามาเขามาแล้วไม่รู้ไซส์แล้วก็
ยังไงครับ อ๋
เช็คราคาให้ไม่ได้เช็คขนาดให้ไม่ได้มีของมา
เพราะว่าแต่ละไซส์ก็ราคาไม่เท่ากัน
ใช่ครับผม
ถูกไหม
ก็จะดูได้ที่แก้มยางครับ
นี่เลย
ก็จะเป็นรหัสอย่างนี้เนาะสองหนึ่งห้าหกสิบสิบหกแต่ว่ายางเส้นอื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับ ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
สองหนึ่งห้าคือหน้าตรงนี้
ใช่ครับผม
หกสิบคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลขนี้คือความหนานี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วน R คือเส้นผ่านศูนย์กลาง
R ตัวนี้ไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลาง R คือ
R รัศมี
R คือ radial
อ่า
R radial คือยางที่ไม่ใช้ยางใน
อ่าคือแม็ก
อ่าใช่ใช่ครับผมที่ไม่ต้องใช้
คือตรงนี้
ใช่ครับคือ radial ยางที่ไม่ต้องใช้ยางในแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็สิบหกคือเส้นผ่านศูนย์กลางดูปียางได้ที่ข้างแก้มยางเหมือนกันครับจะเป็นเลขสี่ตัวนะครับสองตัวหน้าคือสัปดาห์
ตรงนี้ ครับผม
สองตัวหลังคือปี
อ่า
อย่างเช่นตัวนี้ก็สัปดาห์ที่สามสิบห้าแล้วก็หารสี่เข้าไป
สามสิบห้า อ่า
เป็นเดือนนั้นที่ผลิตนะครับแล้วก็ปีก็สองพันยี่สิบสาม
โอเค อ่าอันนี้ก็แถวแถวเดือนเจ็ดเดือนแปดประมาณนั้น
ใช่ครับผม
อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นยางปีเก่าอย่างนี้มีมีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับเพราะว่า Michelin เรารับประกันถึงหกปีเลย
อ๋อ
คุณภาพจากโรงงานตั้งแต่
คือไม่จำเป็นว่าเปลี่ยนปีนี้ต้องเป็นยางปีนี้
ใช่ครับ
จริงๆยางปีที่แล้วสองปีที่แล้วก็ยังดีอยู่เพราะเขาก็รับประกันอยู่ดี
ใช่ครับผมรับประกันจากโรงงานแล้วก็การเก็บรักษาของนายพัฒดีอยู่แล้ว
อ่าโอเคฮะเออก็ดีสบายใจไปเราไปดูการเปลี่ยนต่อดีกว่าน่าจะถอดไปเยอะแล้ว และนี่คือ Pilot Sport ห้า ที่เราจะมาเปลี่ยนวันนี้ครับทีนี้มาถามพี่หน่อยว่า Pilot Sport ห้า เนี่ยมันมีข้อดีมีอะไรจุดเด่นยังไงบ้างครับ
จุดเด่นใหม่ของ Pilot Sport ห้า ครับที่ดีขึ้นจาก Pilot Sport สี่
ครับผม
ก็คือร่องรีดน้ำใหญ่ขึ้น
ก็คือรีดน้ำเร็วขึ้นขับในพื้นเปียกได้ดีขึ้น
ใช่ครับผม ใช่ครับโครงสร้างยางใหม่แบบใหม่
อ่า แม็กทัชใช่ไหมแม็กทัช
ใช่ครับผม แล้วก็ดูแลรักษาง่ายขึ้นเพราะว่าเขาเจาะรูไม่ให้
ครับ มีรูนี้ให้ดู
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดรูเริ่มหายไปแสดงว่ายางเริ่มดอกเริ่มเริ่มเสื่อมเริ่มหมดแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้ว
แต่ก่อนเราต้องมานั่งคำสะพานยาง
ใช่ครับต้องมาคำ
ว่าเอ้ยหายไปยังวะ
ใช่ครับบางทีก้มไปส่องดูหาไม่เจออีก
เออ เออ
ยังยาก
อันนี้ก็ง่ายกว่า
ใช่ครับแล้วก็มีสูตรของเนื้อยางใหม่
ครับผม
ที่ทำให้การยึดเกาะ
ดีขึ้น
แน่นขึ้นใช่ครับผม
ทีนี้ปกติเนี่ยถ้าเกิดไม่มี Michelin Wear to Check ที่เป็นสามจุดเนี่ยเราจะเช็คความลึกของตัวสะพานยางยังไงได้บ้างครับ
ก็จะต้องมีเครื่องมือวัดนะครับ
ครับผม
อย่างตัวนี้
ถ้ายางใหม่จะหนากี่มิลยังไงบ้างอะ
โดยประมาณถ้าตัวนี้วัดจากตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม ลงมาสองขีดประมาณแปด อ่ะทีนี้ผมอยากรู้ว่าของผมเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่
ก็เดี๋ยววัด วัดล้อหลังอาจจะไม่เห็นผล วัดล้อที่ใช้เยอะเลยคือล้อหน้า
ล้อหน้า
ใช่ครับ
อันนี้คือล้อหน้า นี่หกมิลนี่ผมขับไปสามหมื่นโลเนี่ยแต่ว่านี่เผลอๆขับได้เกือบแสนละ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
Michelin เด่นอยู่แล้วครับเรื่องยาง
เออ
อายุการใช้งานยางยาวนาน
ตามชื่อเขาไง
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ก็ก็อยากเปลี่ยนนะครับ คือมันดีแล้วก็ Michelin เนี่ยเขาก็มีปรัชญาเรื่อง เอ็ม พี ที แอล นะครับ Performance เป็นไง จำชื่อเต็มได้จำชื่อย่อไม่ได้ คือเนี่ยแหละอย่างที่พี่เขาบอกนะครับ Michelin เนี่ยเขาก็มีนโยบายเรื่องของ พี เอ็ม ที แอล ว่า PerformanceMadeToLast ก็คือใช้ได้ยาวนานมากเนี่ยยางเก่าผมอะขับไป สามหมื่น โลแล้ว ดอกยางเพิ่งหายไปอยู่ สอง มิล เขาบอกว่าต่ำสุดได้ หนึ่งจุดหก
ใช่ครับ
โอ้โห ได้อีกหลายหมื่นโลอะจริงๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้งั้นเรากลับกันเลยไหมอ๋อ
แต่ดูรถมันดิ
เดี๋ยวผมถอดแล้วนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยเถอะพี่ครับแล้วส่วนใหญ่วิธีการดูแลรักษายางเนี่ยเราต้องดูแลยังไงบ้างครับ
ก็เรื่องง่ายๆเลยอย่างแรกคือเติมลม
เติมลม
ใช่ครับ อย่างน้อยเดือนละครั้ง
อย่าให้อ่อน
อย่าให้อ่อนครับตามสเปครถเลย
อ่า ครับผม
ถ้ารถญี่ปุ่นก็ข้างประตูเนาะ
เออ
ถ้าถ้าเป็นรถยุโรปก็จะมีที่ฝาถังน้ำมันด้วยในบางรุ่นใช่ครับ
อย่างรถผมเนี่ยเขียนว่า สี่สิบ พี เอส ไอ
ใช่
ก็เติม สี่สิบ ไป
จะมีอีกหนึ่งปัญหาคือรถลูกค้าเป็นรถยุโรปแต่ค่าที่ให้มาคือกิโลปาสคาล
เออ เออ อ่าคนละค่ากันเดี๋ยวงง
ใช่ครับ ก็ไปแปลงหน่วยได้ใช่ครับผม
อ่า แล้วมันต้องมีการ service อะไรที่ต้องมาเข้าศูนย์บ้างไหมครับ
ก็จะมีก็คือสลับยาง
สลับยาง
ใช่ครับถ้าถ้าสลับได้ให้สลับยางทุกหนึ่งหมื่นกิโลแล้วก็ถ่วงล้อตั้งศูนย์เพราะว่าถ้าศูนย์ผิดก็กินยาง
ครับผม แล้วก็หมั่นเช็คดอกยางหน่อย
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับก็ถ้าสลับยางทุกครั้งก็เช็คดอกยางทุกครั้ง
อ๋อช่างก็จะดูให้อยู่แล้วใช่ไหม
เขาจะให้อยู่แล้วสภาพยางมันโอเคอยู่ไหมถ้าไม่โอเคก็แจ้งเปลี่ยน
ซึ่งปกติสลับยางฟรี
สาขานี้ถ้าเปลี่ยนยางที่เราสลับยางฟรี
อ่าเปลี่ยนที่นี่สลับฟรี
สอง สองปี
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 สองปีเปลี่ยนที
ใช่ครับสองสองสองปี
สองปีได้มาเปลี่ยนตอนไหนก็ได้
ใช่ครับสลับยางสองปีหรือว่าห้าหมื่นกิโล
อ๋อ ให้สรุปไหม
อีกสองปีมาสลับยางนะที่
โบ๊ะบะ อีกสองปีมาสลับยางไม่ใช่
ไม่ ไม่ถึงว่าภายในสองปี
ภายในสองปีเนี่ยสลับได้ทุกเดือนหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเขาก็จะมีจดเลขไมล์ไว้
ใช่ครับ ใช่ครับหรือว่าถ้าเป็นไทยพัฒน์ก็แจ้งเตือนผ่านไลน์
เนอะ อ่า
อ่าแจ้งเตือนให้มาสลับยางผ่านไลน์
มาเปลี่ยนได้แล้ว
ใช่ครับผม
โอเค ประมาณนั้น
แล้วงี้คุณเปลี่ยนคุณเอายางเก่าไปไหน
เอ้าผมก็ต้องเอาไปเก็บไว้สำรองดิเพราะอย่างที่บอกไปว่าผมอะเปลี่ยนยางใช่ไหมแต่ว่ายางเก่าอะมันไม่ได้ถึงขนาดว่าใช้ไม่ได้อะด้วยความที่ดอกยางมันหนาแปดมิลใช่ป่ะแล้วผมใช้ถึงแค่หกมิลแต่ Michelin อะบอกว่าใช้ได้ถึง หนึ่งจุดหก มิลคือแบบบางมากๆอะตอนนี้ยังเหลือเยอะเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอายางตรงนี้ไปเก็บไว้เป็นยางสำรองเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราขับรถเนี่ยมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อยู่แล้วยางรั่วยางแตกยางบวมนึกออกไหมผมก็จะเก็บตรงนี้แหละไว้เป็นสำรองเพราะว่าแม็กไม่ได้เปลี่ยนไซส์ยางเท่าเดิมนะครับแล้วก็สอดคล้องกับปรัชญาของ Michelin พี เอ็ม ที แอล Performance Made to Last ผมก็ได้ใช้ให้ Made to Last จริงๆนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า Michelin น่ะเขาก็มีการันตี warranty ยางของเขานะครับที่มี หก ปีด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยยางคุณก็ใช้งานได้ยาวๆแพนเปลี่ยนเป็น Michelin Pilot Sport ห้า เพราะว่ารู้สึกว่ามัน Balance ระหว่างราคากับคุณภาพ แต่ว่า Michelin เนี่ยเขาก็มี line up อีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ top กว่านี้ หรือว่ารุ่นที่เข้าถึงง่ายกว่านี้อย่าง Primacy นะครับ ก็เป็นยางนุ่มของเขายังไงก็ลองตัดสินใจดู แล้วก็เดี๋ยวเสร็จนี้เดี๋ยวเราไปถ่าย insert ผมล้างเซ็นเซอร์ต่อใช่ไหม
คุณไปเลย
เอ้า
ผมไม่ไปแล้วผมผมได้คอนเทนต์แล้วอ่ะคุณไปซะ
คุณไม่ไปกับผมอ่ะ เอ้า คุณทิ้งกับผมงี้เลยเหรอ
โชคดี
ไม่ไม่ตามไปด้วยเหรอ
ไม่โชคดี
นึกว่าจะมีเพื่อนมาร่วมวันด้วย
โชคดี โชคดี
แค่แค่เราหมดแค่นี้แล้วเหรอ
ใช่ใช่เจอกันเจอกัน
โอ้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 
ไปไป
เหรอ
ไป